พระอาจารย์พูด
ขอเจริญพรวันนี้เนี่ยเป็นวันแรกเลย ที่จะได้เรียนรู้ทำ TikTok จากคุณอำนาจ
ทดลอง
วันนี้อยู่ที่ศูนย์เรียนรู้ศาสตร์พระราชา Khok Nong Na Villa Forest ครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับนี่คือ Villa Forest ซึ่งมีความ contrast เขาเรียกว่าความแตกต่างระหว่าง โคกหนองนากับชุมชนเมืองนะครับท่านผู้ชม หลวงพ่อสังคมครับ จะพาท่านเดินทางมาดู Khok Nong Na Villa Forest ซึ่งเป็นศูนย์เรียนรู้ของ ศาสตร์พระราชา บ้านวัดโรงเรียนนะครับบวรของ คุณโจ้นะครับ ชื่อเต็มของท่านก็คือคุณธีรทัศน์รัตนกมลพร ซึ่งเป็น ผู้ที่มีอุดมคติ เชื่อมั่นในศาสตร์พระราชานะครับ ดังนั้นศูนย์เรียนรู้ Khok Nong Na ศาสตร์พระราชา Villa Forest จึงเกิดขึ้นครับท่านผู้ชม ผักผลไม้ทั้งหมดครับ Khok Nong Na Villa Forest ครับท่านผู้ชม
อธิบายครับ อธิบายเลยครับ
ซึ่ง บางท่านอาจจะ ไม่เข้าใจว่า Villa Forest ที่คืออะไร ท่านผู้ชมครับ Villa Forest ก็คือโครงการพันล้านนะครับของคุณโจ้ธีรทัศน์รัตนกมลพรครับท่านผู้ชมที่นี่บ้านวัดโรงเรียน ที่ท่านเห็นอยู่ในขณะนี้ก็คือบ้านวัดโรงเรียน ซึ่ง รูปที่ท่านเห็นกลมๆก็คือสถานปฏิบัติธรรม นะครับ วันนี้คุณอำนาจแวะมาเยี่ยม คุณอำนาจเจริญพร
สวัสดีครับ
เนี่ยเจ้าของ
สถานปฏิบัติธรรมบ้านแสงจันทร์สัปปยะชลบุรีครับ
สุดยอดเลยขอบคุณที่มาช่วยแนะนำวิธีการทำ TikTok ท่านผู้ชมครับ Khok Nong Na Villa Forest เนี่ยมองไปเนี่ยก็เห็น lake เห็นภูเขานู้นครับ สวยงามอลังการครับ ซึ่งศาสตร์พระราชา Khok Nong Na Villa Forest ต่อไปก็จะเป็นศูนย์เรียนรู้ระดับชาติครับ อย่างที่ท่านเห็นนะมีนาข้าวสวยงามครับท่านผู้ชมครับ วันนี้ หลวงพ่อดรสังคมก็พาท่านทั้งหลาย มารู้จักกับศูนย์เรียนรู้ศาสตร์พระราชา Khok Nong Na Villa Forest นะครับ TikTok เนี้ยเป็น TikTok เวอร์ชั่นแรกเลย ท่านใดสนใจเรียนรู้เรื่อง โคกหนองนาธนาคารน้ำก็ขอเชิญติดต่อเข้ามานะ
ที่วัวไม่ไป
ท่านผู้ชมขอปิดกล้องวันนี้ครับ เจริญพรคุณอำนาจ
พูดได้ครับ
สาธุครับ
ก็
แวะมา
เที่ยวที่ Villa Forest นะครับมีครบทุกอย่างครับ
ครับ สาธุ สาธุขอเจริญพร